สวัสดีครับ ผม Nontawat Numbenchapol ครับ ก็เป็นคนทำหนังแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ งานผมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการบันทึกภาพและเสียงอะฮะภาพเคลื่อนไหว ภาพนิ่ง แล้วก็เสียง แล้วก็เอามาใช้ร่วมกัน ในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โรงภาพยนตร์หรือ พื้นที่ Public หรือในแกลเลอรี่ ส่วนใหญ่ผมจะชอบไปอยู่บนพื้นที่ที่มันมี conflict อย่างพวก บริเวณพื้นที่ชายแดนต่างๆครับ มันเริ่มจาก สารคดีขนาดยาวก่อน แล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยมันก็มีเก็บไว้ซึ่งทั้งวิดีโอภาพถ่าย ส่วนงานที่มาแสดงในในในงานนี้เนี่ยมันก็จะเป็นงานที่เป็น process ของตัวสารคดีชิ้นยาวตัวนั้น มันก็จะมีภาพถ่าย แล้วก็มีมันเป็น sculpture ที่ที่เป็นโต๊ะอะครับ เป็นโต๊ะที่พูดถึง community ของของกลุ่มไทยใหญ่ ทั้งหมดที่ผมรู้สึกในต่อตัวเขาครับ คือมันจะมีขา เป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็แล้วก็โดยใช้รูปทรงของ โต๊ะจีน ซึ่งโต๊ะจีนเนี่ยผมได้ไอเดียตอนที่คือในทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีงานที่คนไทยใหญ่เขามาชุมนุมกัน โชว์วัฒนธรรมโชว์ culture ของเขาออกมาอย่างเงี้ยผมก็เลยได้ไอเดียแล้วที่งานเขาเลยมีโต๊ะจีนเยอะมากแล้วก็คนก็มาสังสรรค์ปาร์ตี้กันเลยฮะ ด้วยประวัติศาสตร์การเมืองของเขาเนี่ยทำให้เขาไม่มี identity ของตัวเองนะฮะแล้วเขาก็มีกองกำลังกู้ชาติเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ต้องใช้อาวุธสงครามเนี่ยในการที่จะกู้ชาติอะไรของเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นโต๊ะนี้รวมไปถึงภาพถ่ายทั้งห้าภาพด้วยที่ผมพูดเรื่อง identity ของคนไทยใหญ่ด้วยว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไปประมาณนี้ครับ มันจะมีหนังสือหนึ่งเล่มชื่อ In Process of Time อะครับก็เป็นหนังสือที่รวบรวมภาพถ่ายที่ถ่ายเก็บไว้ในระหว่างการทำงาน โปรเจกต์นี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องของบทความที่เรา research ไว้ก็เป็นการได้พูดคุยกับ ทั้งนักวิชาการทั้งคนไทยใหญ่ทั้งคนที่เขาเข้าใจประเด็นเหล่านี้เป็นอย่างดีฮะโดยเริ่มจากคำถามที่เราสงสัยหลายๆคำถามนอกจากเราที่จะได้คำตอบวันนี้ก็หวังว่าคนอื่นๆที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะได้คำตอบถึงการเป็นอยู่ของพวกเขาเหมือนที่เราได้ครับ เคยคุยเคยสัมภาษณ์คนไทยใหญ่เยอะมากถึงเรื่องความฝันว่าอนาคตเนี่ยคุณอยากมีความฝันยังไง ซึ่งผมประหลาดใจมากที่หลายคนเขาไม่มีความฝันนะครับคือว่าเขาไม่สามารถที่จะฝันได้ว่าเขาจะมีเป็นอย่างนั้นเป็นอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่เขาฝันได้ก็คือว่าการข้ามเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันคือพื้นที่ที่ทำให้เขาเริ่มที่จะฝันได้ประมาณนี้ฮะแล้วก็ผมว่าถ้าขาดพวกเขาไปเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรหลายๆอย่างในประเทศเนี่ยมันหยุดชะงักไปได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพหลายๆอาชีพที่คนไทยเขาไม่เลือกที่จะทำกันนะครับ